พวกพี่มาล้อหนูทำไมอ่ะ หนูช่วยพ่อแม่ทำงานพวกพี่วันๆเอาแต่เล่นน่ะ
เน่เน่เน่พุทเธอจนไง
นี่ช่วยไม่ได้นะเกิดมาพ่อแม่รวยเข้าใจไหมเด็กเลี้ยงวัว
เจไจ๋แปน Channel เดินกันไปเจ้าวัว กลับไปเข้าฝูงนู่น <sighs> วันนี้แดดร้อนจังเลยอ่ะ ไปนั่งพักหน่อยดีกว่า ไปกินหญ้าไป ไปเจ้า ไปไปเจ้าหมาไป ไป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  ไปเลยไปอย่ามา ไปไปอย่ามายุ่งกับวัวนะแม่นะไปเลยเจ้าหมาเกเรไปหาเจ้าของนู่นไป จำไว้นะนี่วัวของนะแบนอย่ามายุ่งนะไปละ ไปไปกินหญ้าอิ่ม กินกันเยอะๆนะเจ้าวัวจะได้โตเร็วๆจะได้ขายได้แล้วก็เอาเงินไปให้พ่อใช้เจ้านี่ กินหญ้าเยอะๆนะเจ้าวัว
ว่าไงเด็กเลี้ยงวัว
วันนี้พาวัวมาถึงนี่เลยนะ
ค่ะมีอะไรหรอคะ
ไม่มีอะไรหรอกมาดูเด็กเลี้ยงวัวหาหญ้า
ทำอะไรของเธอเนี่ยเด็กบ้าอะไรเรียนเสร็จก็มาเลี้ยงวัวบ้านจนมากหรือไง เด็กเลี้ยงวัวบ้านก็จนหน้าก็ดำ
ใช่ใช่ใช่ แต่ว่าหนูช่วยพ่อแม่ทำงานนะคะ หนูก็เป็นเด็กดีคุณครูก็บอก
ว่าพ่อแม่จนที่มันแหลกเลยแต่มัน ต้องมานั่งเลี้ยงวัวตากแดดตากฝนน่ะ
ฮะก็ใช่ไงเพราะว่าพ่อแม่จนก็เลยต้องมานั่งเลี้ยงวัวแบบนี้ไม่เหมือนเรานะเด็กใจ
ใช่
พ่อแม่รวยเรียนเสร็จก็ได้ปั่นจักรยานสบายใจ
ไม่ จักรยานราคาเป็นพันจะบอกให้
จ่ายไปกันดีกว่าเหม็นขี้วัวไปเตะบอลกัน
ใช่ stinky stinky เตะบอลดีกว่า
หนูก็เป็นเด็กดีไม่ใช่หรอ ทำไมต้องมาล้อเลียนหนูด้วยอ่ะ เจ้าวัวอย่าไปอยู่ตรงนั้น ไป ไปทางนี้ เจ้าวัวกินหญ้าเยอะๆนะ ไม่มีหมา ดีมากปลอดภัย
เฮ้ย
มากแล้วเหรอ
ว่าไงเด็กเลี้ยงวัว
นี่ใส่เสื้อผ้าเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือสกปรกขึ้น
ด้วย
ว่าไงล่ะขยันเลี้ยงวัวช่วยพ่อแม่แบบเนี้ยได้รางวัลลูกดีเด่นเลี้ยง
จะคิดยังไงชั่วร้ายมาก
พวกพี่มาล้อหนูทำไมอ่ะหนูช่วยพ่อแม่ทำงานพวกพี่วันๆเอาแต่เล่นอ่ะ
โน่โน่โน่พุทโธจนไง
นี่ช่วยไม่ได้นะเกิดมาพ่อแม่รวยเข้าใจไหมเด็กเลี้ยงวัว
ดีจริงๆเลยที่เราตัดสินใจถูกแล้วก็มาซื้อที่ที่นี่นะเนี่ยบรรยากาศดีดี อุ๊ยตาย ฝูงวัวใครนั่นน่ะ ตายแล้วฝูงวัวใครเนี่ยเต็มถนนไปหมดเลยเนี่ยโอ๊ย โอ๊ยเฮ้ยอุ๊ยวัวใครอ่ะชนรถฉันน่ะโอ๊ยตายแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เด็กเลี้ยงวัว
เด็กเลี้ยงวัวเด็กเนื้อจน
จนก็จนบอกว่าตัวเองเป็นเด็กดีแต่จริงๆอ่ะว่าจนก็ต้องเป็นเด็กเลี้ยงวัว <laughs> ฉลาดใช่ไหม <laughs> เด็กเลี้ยงวัว
โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว โถลูกแม่เป็นรอยหมดเลย
หน้าก็ดำเด็กเลี้ยงวัวจนก็จนหน้าก็ดำ
พวกเธอ
เฮ้ย
หนูวัวของใครเนี่ยชนรถฉันเนี่ยเป็นรอยหมดเลย
นี่ค่ะ
นี่หนูพ่อแม่หนูอยู่ไหนอะ เรียกมาคุยเลยนะรถฉันเนี่ยไม่เคยมีริ้วรอยเลยวัวเธอน่ะมาชนรถฉันเข้าใจไหม
เอาไงเอาไง เด็กเลี้ยงวัว
มีเงินหรือเปล่าฮะ ถ้าเกิดไม่มีเงินพี่ครับ
ติดคุกไปเลย
พี่ครับแจ้งตำรวจจับเลยครับ
แล้วพ่อแม่หนูอยู่ตรงไหนละจ๊ะตัวมอมแมมไปหมด
แม่ทำโอทีอยู่ที่โรงงานค่ะพ่อทำงานรับจ้างอยู่ที่หมู่บ้านท้ายนู่นค่ะหนูมาเลี้ยงวัวคนเดียวค่ะ
ตายแล้วเด็กสมัยนี้มีช่วยพ่อแม่ทำงานด้วยเหรอเนี่ยตายแล้วจริงๆตายแล้วจริงๆไม่เคยเลยนะเนี่ยไม่ได้ยินเลยค่ะแต่เอาอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว ชอบมากอ่ะ
ค่ะหนูได้แต่มาเลี้ยงวัวที่นี่ทุกวันเลยค่ะไม่เคยได้ไปเล่นที่ไหนเลย
ว้ายตายแล้ว
หนูช่วยพ่อแม่ทำงานทุกวันหนูเป็นเด็กดีมากเลยค่ะแล้วก็จะมีพวกเด็ก ที่มาล้อเลียนหนูอย่างนี้ค่ะ
ใช่ เนี่ยเด็กสมัยเนี่ยมีแต่แบบเนี้ยวันๆเที่ยวเล่นไปวันๆแล้วก็เนี่ยบูลลี่คนอื่นเขาเห็นคนอื่นดีกว่าไม่ได้ แต่หนูจ๊ะหนูต้องเอาเบอร์ของพ่อมาให้ พี่ก่อนนะจ๊ะจะเคลียร์เรื่องรถนิดนึง
ไม่มีตังค์ใช้หรอครับจับติดคุกเลย
ใช่ค่ะจับติดคุกไปเลยไม่มีตังค์หรอก
คุก ติดคุก ฮัลโหลพ่อเหรอคะมีคนจะคุยด้วยค่ะ
ฮัลโหลคุณพ่อน้องเลี้ยงวัวใช่ไหมจ๊ะ ใช่เผอิญน้องน่ะเอาวัวมาชนรถแต่นั่นไม่สำคัญหรอกฉันไม่คิดอะไรนะ ช่วงนี้ฉันมาเปิดรีสอร์ทแถวนี้ฉันอยากได้ฝูงวัวน่ะ อะไรนะยังไม่ขาย คิดใหม่นะฉันให้2 เท่าเลย เดี๋ยวให้น้องอ่ะตามฉันกลับไปเลยนะพร้อมฝูงวัวโอเคจ้ะ
ใจ
ไม่เป็นของเรา ไปจ้ะหนู ขึ้นรถพาฉันไปที่บ้านหน่อย
ค่ะได้เลยค่ะเอาแต่หนูต้องต้อนวัวกลับบ้านนะคะ
พวกเธอ ฉันจะจ้างเนี่ยนะ เอาวัวกลับไปส่งบ้านน้องเขาฉันให้คนละพันเลย เอาไหม
เอา
เอาค่ะ
ครับ <laughs> ไป เอาเป็นไม้ไปไล่วัวไป
ก็ได้
แล้วก็อย่าให้วัวหนูเป็นอะไรนะถ้าเป็นอะไรขึ้นมาลดเงินนะ ไปละ อ้าวไล่วัวสิเดี๋ยวมันไล่ออกเลย
นะคะ
ไปเร็ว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  ไปชิวไปเร็วไปเร็วไป ไป